สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาพบกันกับรายการ Hello SET Zooom In นะครับทักทายทุกท่านกันเป็นประจำทุกเช้าครับ ก่อนที่ตลาดหุ้นไทยจะเปิดนะครับ เก้าโมงสิบห้า เราก็มาเจอกันอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เช้าวันนี้นะครับตลาดที่ เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกา ยุโรป เอเชียนะครับเป็นยังไงกันบ้าง แต่ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ตลาดเงียบเหงามากๆนะครับ เมื่อวานนี้ฮะตลาดหุ้นไทยทำสถิติใหม่ที่อาจจะเป็นสถิติที่ไม่ค่อยน่าดีใจเท่าไหร่ก็คือเรื่องของปริมาณการซื้อขาย ทั้งวันเมื่อวานนี้ฮะซื้อขายกันไปแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับเป็นปริมาณการซื้อขายต่อวันที่น้อยที่สุดเป็นสถิติของตลาดหุ้นไทยในรอบกว่า สิบสี่ ปีทีเดียวนะครับก็อาจจะบ่งชี้แหละครับว่าบรรยากาศการลงทุนช่วงนี้นะครับแล้วก็ตลาดไทยณเวลานี้อาจจะดูจะเงียบเหงาเป็นพิเศษนะครับ ตลาดต่างประเทศเมื่อคืนนี้ก็ปิดกันแทบทุกตลาดนะครับทางฝั่งอเมริกาทางฝั่งยุโรปเนี่ยปิดอยู่แล้วนะครับเนื่องจากเป็นเทศกาลคริสต์มาสนะครับก็จะไม่มีดัชนีให้เราได้เห็นว่าเอ๊ะแต่ละตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะครับบางตลาดเนี่ยปิดมาตั้งแต่คืนก่อนหน้าซะด้วยซ้ำนะครับ อเมริกาปิดนะครับยุโรปปิดนะครับส่วนที่เปิดเนี่ยก็คือทางฝั่งเอเชียวันนี้แต่ก็เปิดไม่ครบทุกตลาดนะครับ ญี่ปุ่นจริงๆเมื่อวานปิดนะครับแต่วันนี้กลับมาเปิดแล้ว แล้วก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ค่อนข้างดีครับญี่ปุ่นล่าสุดเช้าวันนี้บวกขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณ ห้าร้อย จุด นิกเกอิสองสองห้าครับก็ขยับขึ้นมาที่ ห้าหมื่นเก้าร้อยสี่ จุดนะครับอ่ะก็ถือว่ายังคงเป็นตลาดที่แข็งแรงสดใสอยู่ ออสเตรเลียวันนี้ปิดนะครับอ่าส่วนจีนครับเซี่ยงไฮ้วันนี้เปิดตามปกติก็ดัชนีค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆในช่วงท้ายปีนะครับ เซี่ยงไฮ้เช้าวันนี้บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ห่างเซ็งฮ่องกงบวกขึ้นมาอ๋อขออภัยฮ่องกงยังปิดอยู่นะครับฮ่องกงเนี่ยปิดมาสองวันแล้วปิดตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ปิดต่อเนื่องมา วันนี้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็หยุดกันยาวๆเลยนะครับฮ่องกงหยุดน่าจะสามวันติดเลยครับแล้วก็ไปว่าในทีสัปดาห์หน้าเลยนะฮะส่วนเกาหลีใต้เปิดนะครับวันนี้บวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาสัก สามสิบเอ็ด จุดสำหรับดัชนีกอสปี้นะครับ ตอนนี้ก็ สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบ จุดนะครับเป็นตลาดหุ้นที่เดินหน้าบวกได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ปีนี้ ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่วงไม่กี่วันสุดท้ายเนี่ย เหลือแค่สองวันทำการสุดท้ายเนี่ยนะครับคอสปี้ก็น่าจะเป็นแชมป์ ตลาดหุ้นปีนี้นะครับที่ให้ผลตอบแทนได้ดีที่สุดนะครับคือบวกขึ้นไปเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สูสีกันก็น่าจะเป็นทองคำนะครับส่วนตลาดหุ้นอื่นๆเนี่ยก็จะแพ้เกาหลีใต้อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับน่าจะ แซงอะไรกันไม่ทันแล้วนะครับ ส่วนอินโดนะฮะวันนี้ก็ปิดทำการครับ ฟิลิปปินส์นะครับเปิดนะฮะบวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนามครับวันนี้ ติดลบค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ วันนี้ติดลบไปแล้ว หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับดัชนี วี เอ็น สามสิบ นะครับลงไป ประมาณสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ จุดนะครับเวียดนามก็ แผ่วให้เห็นบ้างเหมือนกันนะครับก่อนหน้าเคยมีช่วงที่คึกคักมากๆแล้วก็ทรงทรงตัวมาพักใหญ่นะครับ หลายวันก่อนเหมือนจะพยายามเร่งตัวขึ้นมาดัชนี วี เอ็น สามสิบ ทะลุ สองพัน จุดไป แล้วก็ไหลกลับลงมาต่ำกว่า สองพัน อีกรอบนะครับแล้ววันนี้ก็ลงต่อลงเยอะด้วยเปอร์เซ็นต์กว่าเลยนะครับ ส่วนประเด็นข่าวสารต้องเรียนตามตรงว่าไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับตลาดหุ้นเอเชียวันนี้นะครับทาง ซี เอ็น บี ซี ก็พาดหัวข่าวว่าที่เปิดเนี่ยก็เปิด บวกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเพียงแต่ว่าเป็นการบวกแบบปริมาณการซื้อขาย ค่อนข้างเบาบางมากเขาใช้คำว่า holiday thin trade นะครับก็คือ วันช่วงเทศกาลคาบเกี่ยววันหยุดนะครับปริมาณการซื้อขายเนี่ยก็แหม เงียบๆนะครับ ตลาดอาจจะบวกแต่ก็ไม่ใช่การบวกแบบแข็งแรงอะไรเพราะว่าไม่ได้มีวอลลุ่มมาสนับสนุนนะครับ ราคาทองช่วงก่อนหน้าขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่พวกโลหะมีค่าอื่นๆนี่ก็พยายามขึ้นตามมานะครับอย่าง silver หรือว่าโลหะเงินนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ตามไปด้วยเช่นกันนะครับก่อนหน้าคนเคยเปรียบเทียบนะครับ ราคาระหว่างทองคำกับ silver หรือว่าโลหะเงินนะครับซึ่งถ้าเอาช่วงภาวะปกตินะครับราคาทองเทียบกับโลหะเงินนะครับทองเนี่ยจะแพงกว่าสักประมาณหกสิบเท่านะครับอย่างเช่นสมมุตินะฮะว่าทองอ่า silver ราคาหนึ่งเหรียญนะครับทองก็มักจะหกสิบเหรียญคือคือราคาแพงกว่าหกสิบเท่า ช่วงก่อนหน้าคนก็ไปดูตัวเลขครับทองมันขึ้นเร็วมากนะครับจนตัวเลขส่วนต่างเนี่ยมันเคยพุ่งขึ้นไปถึงระดับสักประมาณร้อยเท่านะครับคนก็เลยแปลความหมายแบบนี้ว่าทองขึ้นเยอะขึ้นเร็วขึ้นแรงกว่าเพราะฉะนั้น ก็เลยมีแรงเก็งกำไรใน silver กันขึ้นมาเยอะเลยเพราะเชื่อว่า silver จะต้องเร่งตัวตามขึ้นมานะครับเพื่อให้กลับสู่ภาวะสมดุลก็คือราคาควรจะห่างกันสักประมาณหกสิบเท่าแบบนี้นะฮะคนก็เลยใช้ตัวเลขดังกล่าวนะครับเป็นเป็นจุด พิจารณาการลงทุนคือช่วงไหนที่ทองไปแรงมากและ silver ยังตามไม่ทันเนี่ยก็มักจะเห็นแรงซื้อ silver ตามมานะครับและตอนนี้ silver ก็สามารถขึ้นมาทำจุดสูงสุดใหม่ได้ ตามไปด้วยนะครับ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมีญี่ปุ่นนะฮะประกาศตัวเลข Core ซี พี ไอ นะครับก็คือเงินเฟ้อพื้นฐานนะครับปรากฏว่าเพิ่มขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเบาๆเพลาๆลงมาบ้างแล้วนะครับอาจจะ สูงกว่า กรอบเป้าหมายของทางธนาคารกลางญี่ปุ่นอยู่นิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้พุ่งแรงมาก เราเคยเห็นตัวเลขขึ้นไปใกล้ๆแบบ สามเปอร์เซ็นต์ แบบนี้อ่ะก็สร้างความกังวลให้กับ บี โอ เจ จนต้องขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ตัวเลขดังกล่าวก็เริ่มแผ่วๆลงมาบ้างนะครับ ก็ มองเป็นเรื่องดี วันนี้ตลาดหุ้นเขาก็เลยบวกขึ้นมาได้เยอะเลยขึ้นมาสักประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปหลายตลาดก็ยังปิดนะครับ วันนี้เป็นวันที่บางคนเขาก็เรียกกันว่า Boxing Day นะครับ หรือว่าวันไม่ไม่ใช่วันชกมวยนะฮะ วัน Boxing Day คือวันแกะกล่องของขวัญก็คือวันหลังจากคริสต์มาสเนี่ยก็จะมี Christmas Eve ยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับ Christmas Day ยี่สิบห้า แล้วก็มี Boxing Day ก็คือเวลาได้รับของขวัญนะครับจากซานต้านะฮะ ซึ่ง ก็จริงๆซานต้าก็ซานต้าพ่อซานต้าแม่เนี่ยแหละฮะให้ของขวัญมาแล้วเด็กๆเขาก็จะแกะกล่องของขวัญกันมาที่ ยี่สิบหก วันนี้เขาก็เรียกวัน Boxing Day นะครับ เพราะว่าบางตลาดเนี่ยที่ อาจจะมี ประชาชนหรือว่านักลงทุนที่นับถือศาสนาคริสต์กันเยอะเนี่ยหลายตลาดก็จะหยุดยาวกันสามวันเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็หยุดกันสามวันนะครับ ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวๆของเขา ปริมาณการซื้อขายก็เลยหายไปนะครับอ่ะก็เล่าสู่กันฟังก็แล้วกันนะครับ ในวันที่อาจจะไม่ค่อยมี ข่าวอะไรมากก็เล่าเรื่องราวปกิณกะไปให้ติดตามก็แล้วกัน ส่วนรายการ สิบโมงนะครับ <coughs> วันนี้ก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นต่อว่า วอลุ่มหุ้นไทยปริมาณการซื้อขายหุ้นไทยเนี่ยจะมีมากมีน้อยยังไงบ้าง เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยอย่างที่เรียนคุณผู้ชมไป ปริมาณการซื้อขายน้อยเป็นสถิติในรอบ สิบสี่ ปีเลย คือทั้งวันซื้อขายกันไปแค่ หมื่นห้าพัน ล้านบาทเท่านั้นเองนะครับ แต่รายการ สิบโมงเราวันนี้ครับก็ยังคงมีเรื่องราวน่าสนใจนะครับที่ทีมงานเรารวบรวมมาฝากกันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองไปดูกันสำหรับไฮไลท์นะครับในรายการช่วง สิบโมงครับ มีประเด็นนะครับ ที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยออกมาเสนอแนวทางที่เรียกว่า โฟร์ โก นะครับในการฟื้นภาคธุรกิจแล้วก็แก้ภาวะเศรษฐกิจไทยติดหล่มนะครับ ทางฝั่งเอกชนเนี่ยตอนนี้พยายามช่วยกันคิดช่วยกันหาทางนะครับว่าเอ๊ะจะแก้ยังไงดีเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมันโตช้าแบบนี้มันยาวต่อเนื่องยาวนานและสัญญาณมันก็แย่ลงเรื่อยๆด้วยนะครับก็ลองมาช่วยกันคิดดูแล้วกันเดี๋ยวลองมาดูว่าข้อเสนอจากภาคเอกชนเขามีอะไรเพิ่มเติมนะครับเผื่อจะได้เป็นไอเดียให้กับรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งยังไม่รู้ว่าใครเนี่ยนะครับจะได้เอาไป ช่วยเสริมเติมกำลังเศรษฐกิจของไทยก็แล้วกัน ส่วนกลต.เมื่อวานนี้ก็มีข่าวครับว่าได้อายัดทรัพย์สินของบริษัท JKN เพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีการสั่งห้ามผู้บริหารออกนอกประเทศด้วยซึ่งคนก็แซวนะครับแกออกไปนานออกมาเป็นเดือนแล้วนะฮะมาห้ามตอนนี้น่าจะไม่ทันแล้วนะครับแกไปอยู่ไหนก็ไม่รู้แล้วนะครับ บทความประจำวันก็มีฮะกลยุทธ์จัดทัพลงทุน รับปี สองพันหกสิบเก้า นะครับเดี๋ยวก็มาติดตามกัน Stock of the Day วันนี้คุยตัว HANA นะครับเมื่อวานนี้หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่าง เค ซี อี ร่วงแรงเลยเดี๋ยววันนี้มาคุยตัว HANA บ้างว่าแนวแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ Finance Friday ครับ จะมาชวนจัดพอร์ตหุ้นไทย แล้วก็คาดหวังเงินปันผลระดับสูงก็คือปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าใครพอใจตัวเลขนี้นะครับ ถือยาวๆกันไป ถือลืมมันไปเลยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยจริงๆก็ไม่แย่แล้วนะฮะได้ปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดีกว่าไป ฝากธนาคารดีกว่าซื้อหุ้นกู้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็อาจจะพอลุ้น Upside ได้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้เดี๋ยวมาตามกันดูนะครับในช่วงรายการ สิบโมงของเรานะครับ SET Navigator ในภาคเช้าช่วงนี้พักกันแป๊บเดียวครับ